นหน่ที่สองที่สามด้วยเพราะว่านนี้บันน้ร่คลิปเราคือว่าไปกินข่าวทำก็ได้บริทไทยคลิปใประเทเราวันนี้ข้ามาอยู่ทีห้าทีลังที่สุดในกรุงเทพทกคนก็คือหาอาหารที่สามไก่ยกครบได้คนอาหาที่หูจากนอกทีวาดังๆในติ๊กต็อที่กระตูนคนในพาร์ทไายในคลิปทกคนไปทนาแดกเลยเทนแต่ยูนิติ๊กต็อกเขาดีวิวแบบหลตัวแตาเราใส่เสือสูบแบบยังไงนะทุกคน เีาตอนนี้เขาสั่นอาหารพิซทุกคนถือกระตูนนยพิม่าพิานนี้ก็เลยเปิดมามาก็มือถือกรตูนน้ำราเนตเดนทุกคนสามคนทานกันแล้วเไปกัสุาาตามเพรว่าอาหารเขาเสร็จสมคำนำหนึ่มว่าทุกคนเดี๋ยวไิกตโอ้บรรยากาศทุกคนมอนี่นี่ค่ะคนแบบแน้นแห้งทุกคนเป็นหารที่ดังที่สุดที่กรุงเทพนะคะ นี่นี่ทุกคนเมนูหารใ,ใหญ่เพอร์กัสซีประมาณนี้เนาะปกะหรายแหงเิ่มต้นราคาเก่าชิบาเนาะแต่ก็ห้าร้อยกหมีเบิดเนาะกะทรายแห้งที่นอ้องโอ้โหว่าสกินสกินยังเพราะว่ามันรายแห้งเนาะเดือบกระถือเกิดเป็นอาหารกัดแกมอาหารก,ารกินเผา อาหารกินหลีดเนาะตำ่วกตำสมอันนี้พวกกิบกระข้าพวกแกงออมยังมีเบิร์ตเนาะทุกคนนี่เป็นหอยเป็นยังเป็นดูบแบบเครื่องมองข้างในตำแจวเพียยังก็มีเนาะสองบานนี่ทีเด็ดทุกคนก็คือซอยจูเนาะมีเสย<น>คิดว่าสิเป็นเป็นเป็นได้ไม่จะพวกตำสมตำยังน,น,นะแต่ว่าพวกอาหารก่อยลาบยังรบมีครบเนาะทุกคนนี่เมนูก็หลายแห่งหลายแห่ง เลือกบาถือไว่าสิกินยังเนาะเพราะว่ามันลายแหงแล้วทุกคนเยอะมากเลยค่ะหูลายลายลายราคากระโบ้เพกเลยทุกคนเลืมต้นลอยกว่าบ,บาทก็ได้กินนะเนาะนี่คือพวกแบบตำถาดยังไงสิมีแต่ซองลอยซองเก่าบาทนึงเนะาะแล้วก็ลอยเก้าเก้าแล้วก็ซองลอยมีตัวซามลอยอยู่นี่กระโบ้เพกเลยทุกคนก็กิน าถึงคันมาแพงแห,าหองอา,อ,หอาหารนู้ยต่มำสุมโซ่ในที่ใจเศร้าหน้อยแหงอาหารนี้พอมากินซำสุมเนาะเอเอเติรนเติร์นเติร์นไทุกคนเดียวเขาสั่งเป็นซำสุ่มนะกะของกินเขาเที่ยงน้ำกัรนะนั่นทุกคนเดียวหาอาหารมาเดียวสนอยไทยเมืองอีกทาง,งเด้อมาทุกคนตอนนี้นะฮะเรามาแล้วค่าผู้ไทยอีกเลย พอแมเด้อมาตองบอกใไหมทุกคนเพาะว่าอย่างนี้ค่ะเราขอไทยน้อยนึงสินะนี่ขนมเด้องแล้วนี่มาสมีอะไรอีกบรับอันนี้เป็นโหูย่างใช่ไหมฮะทุกคนจานแบย่งบลเบอร์ี่็ใช่บบืมเขาเน้้ง ตอนนี้พี่กระตูนก็มานะคะฮัลโหลสวัสดีคะ่ะกินไปแล้วเ <laughs> พิ่งนึงแล้วพี่น้องเพราะว่ายิ้วเขา่าสั่งเขาก่อนพี่กระตูนเพอร์ซิสซั่งไป,มมป็นตำสมทีเด็ดแมนยังพี่กระตูนร้านนี้ม,มันเยอะนเอะนาะ <c oughs> มันดายเหเนานะทุกคนโมโหว่าทีเด็ด <c oughs> มันเป็นยังขนะาดน่ะตัวเลขกระเสบเนาะ <c oughs> เป็นร้านที่แบบคนเยอะมากทุกคนตับไก่ยกโคกอะ ร้านไก่ยกโคกผู้ใดเคยมากินหรือว่าเคยมาแมนร้านดังในทิกตอ็อกฝากคอมเมนต์น่เด้อทุกคนผู้ใดที่เคยมากินเนาะที่ว่าเอชซีฟังไทยเนาะฝากคอมเมนต์แซวหน่อยน่ยเด้อตอนนี้มีกระตูนเพิ่นสั่งตำสมนี่นะทุกคนนี่เขาสั่งเป็นลาบ แตกะก็ไอเปฟฟหรือว่าหนไรเปฟฟแตกะยำยำแต่มันเป็นแบบอ่าหมูกรอบแตกะขอหมูย่างต้มแซ่บค่ะวไอเป็เป็นขอ,อ,องนบบเราคือกระโดดกินบัเวอร์เดอร์สั่งไลน์เดอร์ตอนนี้ยิ้มข้าวนั่นแหะคะ่ะเดี๋ยวค่ะจะสัส่งไปตำสมกินกินตำสมเด่นไปในพี่น้องทั้งหน้าก็จะเป็นเป็นอ่า พวกอาหารของหวานเนาะทุกคนเป็นอาหารน้ำปั่นหรือว่าไอซ์แครไอซ์ครีมกันไปเนาะจนหอดสูดพูนเนาะเคยกินตำไหลบัวไหย่างย่างตำไหลบัวเห็นแต่ในอันติ๊กตอกยังไม่เคยกินเดี๋ยวให้พี่กระตุ้นมันสั่งเขาแล้งพี่เนาะบรรยากาศดีดีแต่ว่าแบบกวงคว้างดูแตะแร่นี่ตอนนี้พี่กระตุ้นมันสั่งเป็นได้บัวค่ะ ดูว่นยอดดูว่ะไดมแจ็แระแมวก็ขนหอวแจ็คแม็คแม เจอของห่านอกอากคือตำยกครบค่ะโอ้ะไกยกครบแ้วกสังอะไรสังพเลยอะไรผูแบบนีหอมด้ยหรอ เช้าหน่อยแบบกินในเวลาไอ้มันเป็นแบบว่าเขาตื่นเต้นแะต่ขาอิ่มแล้วนี่คืงสงบเลยแม่นี่บอกเช้าอยูอ่ เด็กพี่น้องสุแสดแซ่บนป็นกันได้จ้าแล้วคัดคล้องใอย่างที่กันเด้อพี่น้องนี่ทุกคนนี่ก็คือจะคล้องหาดเหยื่อพช่นเนาะนี่รลายคนอาชูใจเด้อนี่แมนจะคล้องหาเพช่นเนาะสวยแซ่บมากค่ะ <c oughs> โบูโมเมนเลยอันนี้เมนจะคล้องหาดเนลย มาทุกคนบ้านสามวาตอนนี้พี่กระตูนพาสาวหน่อยมาที่ตลาดตลาดทีลาด,ล,าดลาดสลา,าเรเนม่ยุดนี่นี่ทุกคนมึงนี่นี่นาจะมากวิ่งง่าระจับ ของกินเยอะของกินเยอะมากค่ะไปตลาดของพี่อั้มนะคะหลังจากที่เห้องม่จะกินตําสมแล้วเนาะอีกกระตูนเพันพาเช้าหน่อยมาเลาะตลาดพี่อ,อ,อั้มเนาะไปเรินเลินค่ะ <c oughs> <c oughs> ว่าขนหายแห่กซื้ออะไรดี con lái hèn lắm đó. Nãy tôi ra thi hành cái tuôn này rồi, không? Vẫn mà. ลายแห้งแล้วทุกคนซาโน่องก็ยังไม่เคยมาเนาะเพราะว่าขังเด็กคือกันผีกระตูนเป็นพามาเนาะเห็นแต่อยู่ในติ๊กตอกติ๊กยางอะนะตลาดเลยทุกคนงานแห้งนาะพี่นอ้องตอนนี้พี่กระตูนสืบก,กุ้งใส่ยามปลาโอเคว่าทุกคนเดี๋ยวเขายางที่พายยางหรอก สับปะรดค่ะเดี๋ยวซาหน่อยสิพาทุกคนหล่อเนาะผ่ายยางหล่อเบิงเ่งแนวกินนี่แต่แนวแสแฉะแต่สะออนพี่น้องเอ้ยซาหน่ดิสะออนเนาะชิมค่ะสับปะรดเดี๋ยวซาหน่อยสิพายยางหล่อเนาะง่ามแหงพี่น้องสะออนแต่แนวกินเพิ่นเนาะมีครบ ไะไรเงเลืหห่อนแบบเก่งๆ,ๆจะได้แหละของกินลายแหงเนาะอ่ามีโปรโมชั่นนะคะาคาองนะหกานี่จะของกินที่ไนจิ๊กซอวของกินแบบลายพี่น,น้องเอ้ยเดี๋ยวของกิกนันโอเค ปะยางยางโตพี่น้องหวานที mm. ่เราไปรอพี่แกเอาน้ำที่พาไปดูท like ี่บางเสรนนื้อใหญ่ๆค่ะอันหอยแครงโอ้โหมันปูค่ะต้องกินร้ายแห่งติ๊กตูนเออโอ้โหสิกินยังไรร้ายแหก ครัวเออครัว,วบ้านเอฮัลโหลค่ะค่ะอันนี้เป็นครัวบ้านเอนะคะปะอย่าไม่ตีลิกิซิตบอกเขาห้องอันนี้ฟุตสองโมป็นยังดิ นี่ยังอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรหอมกลิ่นได้แห่งที่นองเอ้ยไม่จักสันมีกระตุนอันนี้ทุกชิ้นค่ะไปเอาแล้วดิ ไปเที่ยงตอนตี12โมงเนาะพี่กระตูนเพิ่นพาไปกินเขาวก็ไปห่างอ่ำๆเนาะห่างเนาะเขาเคยสโนว์กับเขาเคยไปเราคงกินได้หลายแต่ว่าพี่กระตูนทำไงก็ได้พากันกลับมาห้องก่อนมาเด่งพันชิพากันไปใส่อีกถายติดตามเนาะพี่น้องพี่กระตูนพันชิภาไปเที่ยวเสะแหละคนหนึ่งกับขอบใจพี่กระตูนได้หลายเด้อพันชิภาสโนว์ไป กินเขาว่าภาพไปนั้นไปนี่่ขอบใจดีกับตัวน่ายายด้วยเนาะจะได้คลิปนี้สักหน่อยก็เสียไว้จะมีด้วยเมย์แหกเบาจนเบอแบบว่าเป็นฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สักหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดจับสไครป์แชร์เพิ่โฆษณาให้สักหน่อยมด้วยพี่เนาะขอเป็นอะไรที่น่าสบายดี